อย่างที่ครูบอกค่ะว่าบวกลบคูณหารอย่างไร การทำ TSW กับครูสิตา ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงที่สุดและลงทุนต่ำที่สุดถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นบางธุรกิจค่ะเขาไม่เคยคำนวณด้วยซ้ำว่าเขาจะได้ ทุนคืนปีที่เท่าไหร่ แต่เขาคิดเพื่อความสบายใจคือคิดกำไรเลยซึ่งอันนี้ ไม่ถูกต้อง เช่นสมมตินะคะคุณลงทุน ซื้อคอนโดไม่ต้องซื้อคอนโดก็ได้คุณลงทุนซื้อที่ดิน ไป ลงทุนไป10 ล้าน10 ล้านกว่าที่ดินจะเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นให้กับคุณเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ปี แปลว่าปีที่5คุณจึงจะได้กำไรก่อนหน้านี้10 ปีนี้ไม่นับเลย5 ปีนี้ไม่นับเลย10 ล้านของคุณเนี่ยว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า ตอบไม่ได้หรือบางที่ใน20 ปีก็ยังไม่ขึ้นเลยก็มีถูกป่ะฉะนั้นแปลว่าคุณต้องเอาเงิน10 ล้านเนี่ยไปกองรอและรอคอย โชคชะตาและวาสนาว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า มันเป็น uncontrolled factor มันควบคุมไม่ได้ แต่มันมีโอกาสขึ้น เท่ากับคุณต้องมีเงินนิ่งๆอุ่นๆเลย คุณจะขยายให้ที่คุณแพงได้ไงในเมื่อมันยังไม่แพงที่ตรงนั้น ถูกปะ กลับกันค่ะธุรกิจของเรา TSW ของเราค่ะคุณสามารถทำให้มันแพงหรือถูกขึ้นอยู่กับคุณลุย หรือรอ ไม่ได้ลูก ไม่เป็นไรหรอก โชว์บิกินี่ยังโชว์ได้เลยแค่นี้เอง มันนั่งแล้วมันไม่ได้ ดังนั้นตัดสินใจค่ะว่า คุณอยากลงทุนเยอะ แล้วคุณไม่เคยคำนวณวันคืนทุนแล้วคุณก็หลอกตัวคุณว่า คุณมีเงิน หรือ คุณจะกอบโกย รายได้และกำไรทันทีที่คุณตัดสินใจ คุณเลือก วันนี้ครูสิตาสอนเจาะลึกให้คุณมองเห็นธุรกิจเลยว่าทำไมต้องทำกับเรา ครูการันตีว่าทุกคนหาได้ค่ะ 80,000 กว่าบาทเนี่ย คำว่าธุรกิจ ที่ลงทุนแค่หลักหมื่นแล้วสร้างกำไรหลักแสนไปหามาค่ะมีธุรกิจอะไรบ้าง ไปหามาค่ะว่าคนที่สอนคุณประสบความสำเร็จจริงๆโดยที่ไม่ต้องโฆษณาได้เปล่า ไปหามาค่ะว่าคนที่สอนคุณสามารถจับเสือมือเปล่า จากการที่เขาไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมเลยครูไม่เป็นที่รู้จักเลย ทำไมครูสร้างตัวเองขึ้นมาได้แล้วทำไมครูจะสอนให้เราสร้างตัวเราไม่ได้ คนที่คุณเดินตามเขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว หรือเขาไต่ลำดับชื่อเสียงมาแบบไหน ครูสิตาไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ครูสิตาเป็นคนที่เจอทางลัดระดับโลกและครูสิตาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะและตัดสินใจเป็นคนระดับโลกค่ะและไม่มีใครสนับสนุนครูค่ะครูไม่เคยไลฟ์สดกับใครคนดังคนไหน เลยครูสร้างตัวเองผ่านความเชื่อของตัวเองผ่านกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะโปรโมตตัวเองไลฟ์สดเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ จนมีครูมาเป็นวันนี้ครูสามารถสอนเราได้ดังนั้นบางคนถามว่าอ่ะพี่ยังนั่งตรงนี้หน่อยพี่ยังนั่งนู้นลูก คอยถามมาหน่อย บางคนถามว่าหนูมาที่หลังหนูจะประสบความสำเร็จไหมคำตอบคือประสบความสำเร็จค่ะเตรียมคลิปคำถามที่คนถามเยอะ TSW หรือคนธรรมดาก็ได้อะไรก็ได้เดี๋ยวแม่ถามตอบอันนี้ก่อน มีคนถามว่า หนูมาทำที่หลังเนี่ยหนูจะประสบความสำเร็จไหมคำตอบคือหนูประสบความสำเร็จค่ะ TSW นะคะคือคำตอบของทุกคนที่ต่อให้คุณทำอะไรไม่เป็น TSW ถ้าคุณพร้อมเรียนรู้คุณประสบความสำเร็จได้เพราะคุณมีคนของคุณเสมออย่างที่ครูบอกค่ะเอาจริงๆถ้าคุณมองรูปแบบธุรกิจออกเพราะครูถอดมาจากธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้มี passive ได้ครูดึงข้อดีของออนไลน์ออกมา เพราะเราไม่ต้องมาประชุมกันวุ่นวายค่ะเราอยู่กันไลฟ์สดเราอยู่กันในกลุ่มเราเรียนรู้ผ่านโซเชียลมีเดียเราไม่ต้องมา เดินทางเสียค่ารถค่าน้ำมันคุณแค่แต่งตัวสวยๆอยู่บ้านเอาเงินค่ารถค่าน้ำมันไปแต่งตัวอยู่บ้าน นะเพราะคุณประสบความสำเร็จมากโอเคได้เข้ามาเจอครูได้อะไรก็ว่าไป สรุป คุณตัดสินใจตอนไหนก็ได้คุณประสบความสำเร็จได้หมด และถ้าหนูไม่มีคนรู้จักล่ะคะ ครูสิตาก็เริ่มต้นจากไม่มีคนรู้จักไม่มีใครสนับสนุนครูสิ่งที่เราต้องเร่งทำคือสร้างผลลัพธ์ค่ะไปดูคลิปค่ะมหากาพย์21 วันเด็ดคัมภีร์เทวดาสร้างนะคะไปดูไปคุณตัดสินใจสำเร็จคุณจะได้เรียน Millionaire Academy Millionaire Academy เปิดบิน CEO เปิดบิน Jade หรือเป็น VIP คุณได้เรียนค่ะคอร์สนี้ทุกคนที่เขาเรียนแล้วเขาทำเขาได้ล้านกันทุกคนแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจสำเร็จคุณก็จะอ้างว่าหนูมีเงินแค่นี้ไม่จริงหรอก หลายคนเขาเริ่มเงินจากหลักร้อยทำไมเขาเสกยอดได้หลักแสนเพราะเขาเรียนมากกว่าคุณ เพราะเขาทำมากกว่าคุณ เพราะเขาเก็บคีย์มากกว่าคุณ เพราะเขาพัฒนาตัวเองมากกว่าคุณแต่คุณก็บอกว่าคุณทำได้แค่เนี้ย ก็แล้วแต่ไง